สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดในเรื่องของดวงดาวประจำตัวของชาวพฤษภเองก็คือ ดาวพระศุกร์นะคะซึ่งอาจารย์จะพูดช่วงดีนะคะช่วงดีๆที่กำลังจะมีขึ้นกับ ชาวราศีพฤษภนะคะ ซึ่งจะเริ่มจริงๆเนี่ยอาจารย์ตั้งดวงวันที่31ตุลาคม64ไปถึง2ธันวาคม64เป็นช่วงที่ จะดีขึ้นของชาวพฤษภนะคะเพราะว่าณวันนี้วันที่18ตุลาคมเนี่ยก็ยังไม่ได้ว่าดีขึ้นมากนะคะเพราะว่ายังเป็นช่วงที่ ดาวไม่ได้มาตรฐานนะคะก็คือดาวประจำตัวของพฤษภเองก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ตำแหน่งเนี้ยนะคะ ตำแหน่งที่เล็งลัคนาตัวเองนะคะก็คือเขาเรียกว่าได้มาตรฐานเป็นประอ่อนแอนะคะอ่อนแอไม่มีพลัง นะคะพอคำว่าปัตตานีเนี่ยมันคือผู้อื่นมันกลายเป็นว่าชาวพฤษภเองอ่ะทำอะไรเพื่อผู้อื่นมากจนเกินไปจนเขาเรียกว่า ลืมนึกถึงตัวเองก็ได้นะช่วงนี้ใจอ่อนนะอาจารย์มองว่าคุณใจอ่อนลืมนึกถึงตัวเอง นะคะคุณจะช่วยเหลือคนอื่นค่อนข้างเยอะนะคะคนอื่นก็อาจจะเป็นหนึ่งนะคะปัตตานีก็แปลว่าคู่ครองก็ได้ ช่วยเหลือ คู่ครองหรือหุ้นส่วนหรือเพื่อนก็ได้นะคะปัตตานีมันคือผู้อื่นนั่นแหละที่เรา ช่วยเข้าไปนะคะแล้วก็ดาว พระอาทิตย์นะคะย้ายวันเนี้ยวันที่18ตุลาเนี่ยก็มาอยู่ในตำแหน่งอรินะถ้ามองดีนะพันธุอรินะคะพระอาทิตย์ไปจากเรือนพันธุเนี่ย ก็น่าจะมองในแง่ว่าชาวพฤษภเนี่ย ใช้จ่ายในเรื่องซื้อรถซื้อบ้านนะคะหรือซ่อมบ้านก็ได้เนี่ยก็จะเป็นการแก้ดวงไปได้ด้วยเหมือนกันนะ ในแง่ว่าเราจ่ายเงินออกไปแล้วมันเกิดประโยชน์เอาไปซื้อรถก็ได้ผ่อนรถก็ได้ถ้าเรายังไม่ได้มีกำลังเงินมากพอที่จะซื้อเงินสดผ่อนได้นะคะผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนที่ดินอะไรประมาณนี้เพราะพระอาทิตย์มาจากเรือนพันธุและตกคำว่า อรินะคะและอริเนี่ยเป็นเรือนของ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวพฤษภเองตกในเรือนปัตตานีเห็นไหมคะปัตตานีมันแปลว่าสัญญาเอกสารคู่ค้าคู่สัญญาได้เพราะฉะนั้นถ้าเรา เขาเรียกว่าทำไปตามดวงดาวก็คือเนี่ยเราอาจจะเป็นหนี้นั่นแหละค่ะที่อาจารย์พูดเป็นหนี้ในการลงทุนอะไรบางอย่าง นะคะลงทุนอะไรบางอย่างลงทุนในการซื้อที่ดินผ่อนบ้านผ่อนคอนโดผ่อนรถเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเกิดประโยชน์ในระยะยาวได้ที่อาจารย์มองเห็นจะประมาณนี้ถึงแม้ว่าดาวตอนนี้ไม่ได้มาตรฐานเพราะอ่อนแอนะคะแต่มันก็จะมีช่วงที่ดีเนาะ ในวันที่นะคะ วันที่30ตุลาเนี่ยนะคะดาวพระเกตที่อยู่กรกฎก็ย้ายมา ที่ราศีเมถุนแล้วก็ดาวพระพุธนะคะก็จะย้ายมาที่ราศีตุล นะคะ ย้ายมาที่ราศีตุลในวันที่30ตุลานะคะ แล้วเท้าความดาวอังคารด้วยดาวอังคารก็ ที่ อยู่ราศีกันก็ย้ายมาที่ราศีตุลด้วยในวันที่21ตุลาดาวพระอังคารย้ายมาก่อนนะคะ แล้ว30ตุลาดาวพระพุธก็ย้ายมาแล้วก็18ตุลานี่พระอาทิตย์ย้ายมาอยู่แล้วตามต่อด้วยพระอังคารเนาะ พระอังคารย้าย21ตุลาพระพุธย้าย30ตุลานะคะแล้วก็ดาวประจำตัวของท่าน ย้ายวันที่31ตุลาซึ่งเป็นวันที่อาจารย์เขียนไว้นี่แหละ31ตุลา อาจารย์จะพยากรณ์ช่วงดีตั้งแต่31ตุลาถึง2ธันวาคม64นะคะ นั่นคือเป็นช่วงที่อาจารย์จะพูดนะคะอันนี้กล่าวเกริ่นในช่วงที่ผ่านมาณตอนนี้อยู่นะคะทีนี้เรามาเริ่มมองแต่วันที่31ตุลาคมเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะในดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระศุกร์เนี่ย นะคะได้ย้ายจากราศีพิจิกไปที่ราศีธนู และก็ได้มาตรฐานมหาจักรนะคะ มหาจักรแต่ต้องบอกว่าแต่ก่อนนะอยู่ภพที่ค่อนข้างเป็นประเด็น นะคะก็คือภพมรณะ แต่ก็ยังเป็นเรือนของดาวคู่มิตรอยู่ดาวคู่ที่แบบไม่ได้มีปัญหากัน ตามความหมายทางโหรเขาเรียกคู่ทรัพย์คู่โชคก็คือดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนราศีธนู นะคะอาจารย์เลยมองว่าจะให้ผลดีกับชาวพฤษภเกิดขึ้น ประเด็นแรกเนี่ย เรามองเลยว่า พระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะคะ ตนุอริแล้วไปตกมรณะหนึ่งนะคำว่าอริมันแปลว่าศัตรูของชาวพฤษภที่เคยมีปัญหากันนะคะเขาจะแพ้ภัยเขาจะได้รับสิ่งที่มันสะท้อนกลับไปหาตัวเขาอ่ะ เขาเรียกว่าร้อยเท่าพันทวีคูณไปเลยที่เขาเคยทำใครก็ตามที่เคยทำไม่ดีกับชาว พฤษภอ่ะ คุณจะรู้แล้วว่าบาปกรรมมีจริงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะได้ รับผลกรรมนั้น โดยที่เราไม่ได้ไปสาปแช่งอะไรเขานะพอตกอริมรณะปุ๊บ ศัตรูคุณก็ ตกมรณะหนึ่งแหละคุณไม่มีศัตรูสองศัตรูได้รับผลกรรม อาจารย์จะแปลประมาณนี้นี่คือมองข้อดีในแง่คำว่าอริตกมรณะที่เป็นมหาจักรมหาจักรคือความยิ่งใหญ่ความโลดโผนนะคะ แล้วทีนี้เราจะมองว่าในเมื่อเป็นมรณะเนี่ย เราควรทำยังไงนะคะ ควรทำยังไงในเมื่อตนุมรณะนะคะตนุมรณะก็คือเราจะต้องอยู่แบบ อยู่ให้รู้ตัวเองนะคะ อาจจะช่วงนี้อาจจะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมได้แล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ย ตามตำรา ที่อาจารย์เรียนมาพระศุกร์คือพระแม่ทับทิมนะคะ คือสมเด็จนางพญาเนี่ยขอพรได้เลยค่ะเนี่ยจะคุ้มครองดวงชะตาของ คนเกิดราศีพฤษภได้นะคะแล้วพอเราอยู่มรณะเนี่ยมันแปลว่าอยู่นิ่งๆนะเราไม่ควรที่จะทำอะไรที่มันออกนอกหน้ามากมายนักนะคะ แต่ที่อาจารย์มองยังมีผลดีเพราะว่าอะไรนะคะเพราะหนึ่งเขาอยู่เรือนพฤหัส แล้วเราต้องรอวันที่ดีที่สุดนะคะก็คือวันที่8พฤศจิกา นะคะ8พฤศจิกาเนี่ยดาวจะโยกนะคะก็คือดาวพฤหัสเนี่ย จะ เดินไปที่ราศีกุมนะคะพอพฤหัสเดิน ไปที่ราศีกุมก็จะได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกกันกับดาวพระศุกร์ โยกกันกับดาวพระศุกร์แล้วเรือนเนี่ยก็เป็นเรือนของดาวพระราหูใช่ไหม ดาวพระราหูก็ มาอยู่เรือนของพระศุกร์เห็นไหมคะมันเหมือนกับดาวเนี่ยมันถึงกัน3ดวงเลยนะคะก็จะช่วยให้ คำว่ามรณะเนี่ย ไม่เสียหายดีขึ้นเพราะว่ามีพฤหัสคุ้มครองอยู่อย่างมากมายเลยนะคะแล้วพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรอะลาภะไงคะลาภะคืออะไร ลาภะคือโชคลาภโดยเฉพาะลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่ก็ว่าไป นะคะพฤหัสเนี่ย นะคะหนึ่งพออยู่เรือนลาภะแล้วโยกกับดาวพระศุกร์คุณก็จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออาจจะเป็นองค์พญานาคหรือองค์ปู่ฤาษีก็ได้ นะคะยิ่งดาวพระเกตที่ย้ายมาตั้งแต่วันที่30ตุลาอยู่ตำแหน่ง เนี้ย นะคะตำแหน่งกระดุมพระเนี่ยคือการเงินของชาวพฤษภเนี่ย นะคะแล้วก็เห็นไหมคะว่าดาวเขาเล็งกัน พระเกศคือพญานาคได้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือปู่ฤาษีก็ได้นะคะอาจารย์ที่บอกคุณขอพรได้ เพราะอยู่เรือนการเงินคุณก็จะได้โชคลาภการเงินก้อนใหญ่ๆ เล็งทำให้ดาวพระศุกร์มีพลังงานยิ่งมากขึ้นพันทวีคูณ นะคะแล้วยังอยู่เรือนพฤหัสแล้วโยกกับดาวพฤหัสพฤหัสก็ช่วยเหลือเพราะฉะนั้นคำว่า ตกอริมรณะถึงไม่ได้เสียหายนะคะแต่ถ้า ตามตำนานโหรเนี่ยเขาเรียกว่าภพที่เสียเจอภพที่เสียเนี่ยจะไม่เสียมันทำให้ดีขึ้นนะนะคะยกเว้นภพที่ดีแล้วมาตกภพที่เสียเนี่ยก็จะเป็นประเด็นปัญหาใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้มันก็เลยแปลในแง่ของความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภเงินทองเกิดขึ้น นะคะแล้วก็ดาวการเงินนะคะดาวพระพุธเนี่ย อยู่เรือนอริซึ่งเป็นเรือนของพระศุกร์เองแล้วพระศุกร์กับพระพุธเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่ง โยกเหมือนกันแล้วก็เป็นคู่ธาตุน้ำ แล้วพระศุกร์ก็ โทษทีค่ะพระพุธก็มาจากเรือนการเงินใช่ไหมกระดุมพระ บุตตะเนี่ยการลงทุนนะคะ อริคือการลงทุนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการลงทุนอาจจะไปลงทุนเรื่องธุรกิจเรื่องของ ธุรกิจออนไลน์ก็ได้นะคะหรือใครรับสอนออนไลน์หรือค้าขายอาหารก็ได้ เสื้อผ้าก็ได้หลายอย่าง นะที่ทำนะคะคุณก็จะเกิดแบบเขาเรียกว่าการค้า มันขยับขยายมากขึ้น นะคะมันตอบโจทย์ในเรื่องของ การลงทุนที่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ เห็น ผลกำไรอะไรมากมายแต่ณตอนนี้นะคะพอดาวพระศุกร์มาอยู่ตรงนี้แล้วพฤหัสที่อาจารย์มองช่วงที่ดีเนาะ8พฤศจิกานั่นแหละเป็นช่วงที่ดีที่สุดเลยดีก็ไปถึง2ธันวาคม64นะที่อาจารย์พูดเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ยังให้ผลดีกับชาวพฤษภแบบนี้ก็คือพลังของ งานนะคะงานเงินน่ะเข้ามา ตอบโจทย์ให้การงานของท่านก็ขยับขยายนะคะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสมาอยู่เรือนกัมมะนะคะ การงานหรือน้องๆเรียนหนังสืออยู่ก็แล้วแต่ละ ก็ดีค่ะหรือบางคนคิดจะไปเรียนทางไกลต่างประเทศก็ถือว่าไปได้ นะรายได้อาจจะเป็นโชคลาภจากคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้อย่างนั้น นะคะหรือใครที่ถ้าเป็นเรื่องของความรักใครที่แบบ บล็อกกันไปหรือบอกเลิกกันไปก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะกลับมาคุยกัน นะคะเพราะดาวมันถึงกันอาจารย์ก็ต้องแปลอย่างนี้เนาะเพราะดาวพระอังคารน่ะนะคะ อยู่เรือนอรินะคะก็ยังแบบ เขาเรียกว่าโยกถึงกันอยู่ก็เลยยังให้ความหมายดีนะคะ แต่พอวันที่17เดี๋ยว17พฤศจิกาเนี่ย พระพุธ ย้ายมาตรงนี้นะคะแล้วก็พระอาทิตย์ก็ย้ายด้วยนะ พระอาทิตย์ย้ายตรงนี้แต่พระอังคารจะยังไม่ได้ย้ายพระอังคารยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูวันที่17เนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยนะคะ มาจากเรือนพันธุ พันธุมาตก ตำแหน่งปัตตนินะคะก็แปลว่าได้รับความร่วมมือกับสังคมก็ได้พันธุกับสังคมกับครอบครัว นะคะ ก็ถือว่าดี นะพันธุ ปัตตนิได้รับความร่วมมือมากขึ้น กับสังคมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดาวการเงินของคุณก็ตกปัตตนิปัตตนิก็แปลว่าหุ้นส่วนก็ได้หรือลูกค้าก็ได้ นะคะก็ กลับมาเยอะขึ้น นะคะที่จริงก็เริ่ม เยอะตั้งแต่8พฤศจิกามาแล้วล่ะแต่พอ17พฤศจิกาเนี่ย ก็ยิ่งมองไปในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะในแง่ที่มาเล็งกันแบบนี้ในเรือนปัตตนินะคะอาจารย์เลยมองว่า พอพระอาทิตย์กับพระพุธมาอยู่เรือนปัตตนิก็ดีมากกว่าที่เขาอยู่เรือนอริอีก ใช่ไหมคะต่อให้ พระราหูกับ พระอาทิตย์กับพระพุธที่จริงแล้วจะบอกว่าเป็นคู่ศัตรูอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่พอเขาอยู่เรือนที่ดีเนี่ยอาจารย์มองว่า จริงๆแล้วเนี่ย พระราหูเป็นสีของพระพุธนะถ้า ไล่ตามทักษานะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ว่าวิตามตำนานบอกว่าเป็นคู่ศัตรูกันแต่ทางทักษะแล้วไม่ได้ศัตรูเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองว่า มันไม่ได้แย่ถึงขนาดแบบเป็นคู่ศัตรูแล้วจะแย่มากๆนะคะเราก็ต้องตามดาวไปด้วยว่าในเมื่อ ดาวพฤหัสมาอยู่เรือนพระราหูใช่ไหมคะแล้วพระราหูมาอยู่เรือนพระศุกร์ มาอยู่เรือนพระศุกร์พระศุกร์มาอยู่เรือนพระฤหัสเนี่ยอาจารย์เลยมองว่า ดาวให้คุณ เพราะฉะนั้นคำว่ามหาจักรก็เลยยิ่งให้คุณโดดเด่นกับ ชาวพฤษภก็เลยจะมองว่า ชาวพฤษภควรวางแผนแล้วล่ะช่วงที่อาจารย์พูดว่าช่วงไหนท่านควรลงทุน ท่านควรขยับขยายงานถ้าท่านตกงานหรือใครว่างงานก็จะได้งานทำนะคะเพราะลาภกรรมะ ท่านก็จะได้ผลประโยชน์จากงานถ้าทำงานอยู่หรือใครไม่มีงานก็ได้งานทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะช่วงที่ดีมากที่สุดก็คือ8พฤศจิกายนนั่นเอง นะคะนี่ก็คืออยากมาพูดในเรื่องของ ภพเรือนของดวงดาวและดาวย้ายแล้วส่งผลยังไงนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะอาจารย์ก็พูดตามดาวได้ประมาณนี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมรับฟังแบบเอาไปคิด <laughs> ว่ามันเป็นไปได้แค่ไหนก็ ต้องฟังไปแล้วต้องพิสูจน์ด้วยกาลเวลาว่าช่วงที่อาจารย์พูดแล้วมันส่งผลยังไงกับท่านผู้ชมและจะส่งผลดี มากที่สุดก็คือดาววงในอีกทีหนึ่งนะคะดาวที่ช่วงท่านเกิดเนี่ยอยู่วงในอันนี้ดาววงนอกเนาะดาววงในดีแล้วดาวจรเนี่ยที่วงนอกจรไปทับแล้วเป็นคู่มิตรคู่ สมพลคู่ที่ดีต่อกันเนี่ยก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะแต่อย่างน้อยอันนี้ก็เป็นไกด์ไลน์ได้ในระดับหนึ่งนะคะก็หวังว่าจะ พอใจในสิ่งที่อาจารย์อธิบายนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ